ไปบ่ได้ ไปบ่ได้
โอ้ย นี่ครับทุกคนครับ โอ้ย ก็จะกลับบ้าน รถก็ติด ติดจะมือมาถึงยังไม่ขยับ ก็จะขยับกลับเสร็จเรียบร้อย ต้องหารถมาลากครับนี่ ลองสิโลน เชือกมาผูกดึง ยิ่งโยกยิ่งติดครับทุกคนนี่ โอ้ นี่ถอย นี่ ต้องเอารถลุงมาลากครับทุกคนครับ เอ้ย หมดแรงแล้วยังไม่ขับรถกลับ รถติด นี่ อาดแดดๆเลยครับตอนนี้ครับนี่
ข้างหน้ามีบ่
ข้างหลังคือบ่มีเว้ยคนหลังอยู่จะบ่ได้ลาก
โอ้ย
ข้างหน้าบ่ บ่มีแห้งว่ะ
บ่มีแห้งอะเนาะคือสิบ่มีเดี๋ยวนี้ คือสิบ่มี
บ่มีบ่
เอา
ปลูกไทยคือกัน
ไปครับทุกคนครับนี่หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อยจะเดินทางกลับปทุมธานี รถติดครับทุกคนครับนี่มาจอดตะวันมาถึงฝนตก2 วัน 3 วันตลอดครับนี่ เวลาจะออกก็นี่ต้องรถมาลากครับทุกคนครับ เรา อาย จ่าบอยเขมรเลยครับทุกคนครับ พอเราประเทศไทย ก็ยังบ้านนอกครับทุกรถติดอย่างนี้นะครับนี่ประมาณนี้ครับ จ่าบอยคิดเห็นยังไงครับเราอยู่บ้านนอกประเทศไทยประเทศที่ยังไม่พัฒนาครับ รถติดที่โคลนหน้าบ้านนี่อ้าวขึ้นได้แล้วนี่ไป จ่าบอย
พอแล้ว
บ้านเรามันเป็นบ้านนอกครับนี่ประมาณนี้แหละ
เสาเลยปะ เสาเลยล่ะ
เอานี่ครับทุกคน เสร็จเรียบร้อย รถลาก พอ ยังเดี๋ยว พอมาแก้ นี่ร่องรอย โอ้ย เรียบร้อย ปลดยังไงบ้านี่ปลดยากบ่ล่ะ
ตัวนั้นเกี่ยว
บ่ออกดอก ไป
ดึงไว้มันอีกพันดอกมันเสีย
โอ้ยอย่าไปอย่าหยุด มาจงมา โอ้พอ เรียบร้อย ไปครับทุกคนครับ หลังจากดึงรถขึ้นเรียบร้อยเราก็เดินทางกลับบ้านครับทุกคนครับนี่ ท้องฟ้าโปร่งใสสวยงาม เดินทาง กลับปทุมธานีครับทุกคนครับ นี่เห็นไหมคุณบอยเห็นไหมนี่ ถนนต่างจังหวัดประเทศไทยนี่ครับ บ้านนอก ไม่เหมือนชื่อจังหวัดคุณนะครับ จังหวัดกันดาร นี่แค่บ้านนอกเฉยๆครับ บุรีรัมย์โคราช มุ่งหน้าเข้าโคราชนี่ครับนี่ ถนนกี่เลนนี่4 เลน8 เลน ไม่ถึงครับไม่ถึง4 เลนเฉยๆต่างจังหวัดบ้านนอก บ้านนา แต่ก็คงสู้ประเทศเขมรไม่ได้ เขมรพัฒนาไปไกลแล้วเนี่ย ไทยแลนด์ก็ได้แค่นี้แหละในต่างจังหวัดนี่ นี่รถก็ไม่มีวิ่งด้วย สบาย สะดวกสบายไทยแลนด์นี่ ข้างทางก็มีรถ ขาย ตะกร้าหนุน เล่ขายทำมาหากิน หรือจะเป็นแรงงานเขมรมาทำหรือเปล่าไม่รู้ นี่ มีหรือเปล่าบ้านคุณบอยมีหรือเปล่า บ้านนอกบ้านนา มุ่งหน้าเข้าโคราชครับตอนนี้กำลังอยู่ เส้นทาง ปะทาย นี่โอ้ สะพานลอยก็มีคุณบอยคุณบอยดูดูดู มีหรือเปล่าบ้านคุณมีเปล่าสะพานลอย บ้านนอกต่างจังหวัดนี่โอ้ สูง5 เมตร 50ด้วย รถใหญ่วิ่งผ่านสบายนี่ นี่เป็นไงบอยก้อนเมฆสวยเหมือนของไทยหรือเปล่าเนี่ยโอ้
เห็นเมฆบ้านมึงลอยข้ามมาฝั่งไทย
นี่ สีขาวสีฟ้าโอ้มีสองสีด้วยฟ้าขาว สวยงามบอยเอ้ย นี่ ระวังแต่ก้อนเมฆ ประเทศบ้านคุณบอยนะไหลมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนี่สวยๆนี่ จากเขมรนะไม่ไกลกันเท่าไหร่กับบุรีรัมย์เนี่ย โอ้ย โอ้ยขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนิน โอ้ นี่เห็นไหมบอยนี่ พอถนนเราวิ่งไม่กี่ปีแล้วก็ ขูดออกลอกออกนี่ทำถนนใหม่ด้วยเนี่ยโอ้มีรถทำงาน บ้านบอยมีเปล่าแบบนี้เนี่ย นี่ทำถนนด้วย มันเก่าแล้วเราไม่ใช้ครับประเทศไทยเราไม่ใช้ของเก่านี่ เอาออกใหม่เลยทำใหม่เลยหนูรถแบบนู้นมีเปล่าเขมรน่ะมีไหมบอยดูน่ะ นี่บอยเอ้ย ปั๊มน้ำมันก็มีนี่ น่าจะเป็นปั๊มน้ำมันมาจากประเทศคุณบอยแหละมั้งนี่ LPG ส่วนทางหน้าโดน PT น่าจะเป็นของประเทศ เขมรเนี่ยออกมาขายที่ประเทศไทยเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคุณบอยนี่ นี่ปั๊มน้ำมันติดๆกันด้วย นี่ฝั่งนี้ก็มีคุณบอยเอ้ยมีสองฝั่งเลย สองข้างทาง
ใช่ใช่
นี่ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวปลาโนนทองบอย เดี๋ยวแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะบอยนะ เดี๋ยวจะหันมากินปลาเยอะๆแล้วจะรู้ฉลาดเท่าทันคุณบอย เดี๋ยวขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนตอนนี้ นี่คุณบอยมาดูเมนูก่อนนี่ ก๋วยเตี๋ยวปลาโนนทองนี่มีหลากหลายราคาเลย มีเส้นปลาเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นบะหมี่วุ้นเส้นนี่ ราคามีแต่50 70ดูไว้บอย หรืออาจจะเป็นร้าน ของเขมรมาทำหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่ คุณบอยใช่หรือเปล่า ถึงอาจจะขายที่บ้านคุณบอยก่อนคุณบอยเลยฉลาด เราเลยมาลองกินมั่ง นี่มาแล้วคุณบอยคุณบอย ก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นก็เส้นปลานี่ โอ้มาคุณบอยมา นี่เนื้อปลาโอ้โหเด้ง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  โอ้ยนี่ มาชิมด้วยกันคุณบอย กิน เส้นปลาจะได้ฉลาดฉลาดโอ้ มาคุณบอยมาทีนี้ นี่ ไปทีนี้คุณบอย กินอิ่มเสร็จเรียบร้อยอร่อยด้วยนี่ ก๋วยเตี๋ยวปลา นี่ครับทุกคนครับ รวมทั้งคุณบอยด้วย โนนทองสาขาที่27ก๋วยเตี๋ยวปลากินแล้วจะได้ฉลาดฉลาดเท่าทันคุณบอย อร่อยด้วย กินเสร็จแล้วก็เดินทางต่อทุกคนครับ นี่บอย สองข้างทางเป็นทุ่งนาแต่ไม่เป็นทางไปนานะบอย นี่มีเสาไฟตรงเกาะกลางด้วยยาว นี่ ถนนประเทศไทยบอยเอ้ย ไงล่ะ เสาไฟด้วย หรือเป็น คนบ้านบอยมาทำให้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนี่ย ไอเดียดีๆสวยๆอย่างนี้เนี่ย ประเทศไทยคงคิดเองไม่ได้หรอกเนี่ยนะ เนี่ย แรงงานมาทำอยู่น่าจะใช่แล้วเนี่ยกำลังเจาะ นี่มีทางข้ามอีก เราลอดข้างล่างนู่นข้างหน้าอะไรอีกนู่นโอ้ ไงบอยดู นี่ ผ่านขวยไปขวยมาบอยเอ้ย นู่นข้างหน้าก็มีภูเขา บอยเอ้ยวิวสวยงาม นี่ข้างทางก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลถนนซ่อมถนน เพื่อความสวยงามเพื่อความปลอดภัย นี่ครับทุกคนครับนี่ โอ้ยถนนนั้นสวยงาม ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนา ไม่เหมือนประเทศเขมรที่พัฒนาไปแล้ว ดูบอยดู นี่โอ้ เส้นทางมันสวยงามนี่ เจ้าหน้าที่ก็คอย ขีดเส้นจราจรหรืออะไรนี่ ทำความสะอาดถนนด้วยเป็นไงบอยประเทศไทย โอ้ ข้างหน้าก็จะเป็นภูเขาแล้ว นี่บอยดูพระพุทธรูปมันสวยงามนี่นั่งอยู่นี่ โอ้โหสวยมาก หรือจะเป็นคนบ้านบอยเป็นคนมาสร้าง คุณบอยช่วยบอกทีนะครับเนี่ย
ตั้งใจไปหน่อยมันจะ
นู่นคุณบอยดู มีพัดลมอยู่ข้างบนภูเขาด้วยนู่นนะ มีพัดลมทั้งหลายอันคุณบอยบ้านคุณมีหรือเปล่าที่เขมรน่ะเนี่ยนู่น โอ้ยพัดลมใหญ่ นู่นยังไงล่ะ บนภูเขาเลย ย ไปทีนี้เราจะขึ้นสะพานแล้วนะทีนี้คุณบอยเราจะขึ้นสะพานแล้วนู่น สะพานที่มีพัดลมหรือกังหันลมนู่นนะ ไม่รู้บ้านบอยเขาเรียกว่าอะไร นี่พัดลมใหญ่ ไปขึ้นสะพานกัน ข้างล่างก็จะเป็นเขื่อนนะครับ เขื่อนลำตะคอง นี่บอยดูบอยดู มีหลังคาด้วยมีอุโมงค์บนสะพานด้วย มีอุโมงค์ด้วยโอ้โหแน่นอน มีหรือเปล่าเขมรมีหรือเปล่า หรือว่าเขมรเป็นคนมาสร้างให้อีก นี่ มีทั้งขา มาแล้วก็ขาไปนี่เรากำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วคุณบอย นี่ มาประเทศไทยนะอย่ามาลอง มุดอุโมงค์นี่ อุโมงค์บน อากาศนี่ไม่ใช่อุโมงค์ข้างล่างนี่มีเราเข้าในอุโมงค์มาแล้ว นี่บอยไทยแลนด์นะบอยนี่ไทยแลนด์ไทยแลนด์ นี่มีหลังคาด้วย บอยรู้หรือเปล่าเขาทำเพื่อประโยชน์อะไรนี่ บอยเป็นคนฉลาดน่าจะรู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร เราจะออกจากอุโมงค์แล้วนี่ โอ้ นู่นบอยดู ถนนประเทศไทย นี่ฝั่งขวาก็จะเป็น เขื่อนลำตะคอง โอ้โห ดูถนนบอยดู มีทั้งข้างบนมีทั้งข้างล่าง โอ้ยบอยเลยมาดู มาเห็นความงามมาประเทศไทยนะคุณบอย นี่ประเทศที่ยังไม่พัฒนานี่ครับนี่ดูสิ โอ้โหถนนขวักไขว่ข้างล่างข้างบน โคมไฟโอ้ถ้ากลางคืนคงจะ สุดๆหนุนบอยดูข้างล่างก็มี โอ้ตาลายตาลาย บนภูเขา ลำตะคอง ว้าว ยังไงบอยเป็นไงถนนประเทศไทยเป็นยังไง นี่ดูคุณบอยดู โรงผลิต ปูน โม่ปูนนี่ครับ นี่ ประเทศคุณมีหรือเปล่าคุณบอย TPI นี่ ต่อกันไปก็มีทั้ง ตานกอินทรีทั้ง ตาอะไรมั่งนี่ครับนี่ นี่คือแหล่งผลิตเป็นโรงงานใหญ่เลยนี่ ประเทศคุณมีหรือเปล่า นี่โรงงานใหญ่ๆเลย ประเทศคุณก็น่าจะนำเข้า หรือประเทศเรานำเข้าจากคุณก็ไม่รู้ คุณบอยช่วยบอกทีหน่อยดูนะกำลัง ต้มเดือดๆเลยนู่น นี่อีกโรงหนึ่งคุณบอยโรงใหญ่เลยข้างหน้านี่ ตราอินทรีนี่ เป็นไงล่ะ ผลิตเองใช้เองประเทศไทยเป็นไงคุณบอย งานปูนขนาดใหญ่ นี่กำลังขนปูนทยอยทยอย ออกจากโรงงาน โน่น นี่ งานขนาดใหญ่ ยังไงคุณบอยเป็นไงประเทศไทยเป็นไง อ้าวถึงบ้านหยกแล้วหยกถึงปทุมเรียบร้อยแล้วนี่โอ้ ไปที่นี่เรา นี่ เดินทางมาถึงบ้าน แบบ ปลอดภัยครับทุกคนครับหยกถึงบ้านแล้วหยกอะ ยังไงหยก หมดเรี่ยวหมดแรง เฮ้ย เหมือนฝนจะมาอีกแล้วนี่ นู่นโอ้ ถึงปทุมอย่างปลอดภัยครับทุกคนเอ้าลมมาแล้วนี่ ยกของลงทีนี้ ของฝากจากบ้านนอก บ้านนานิยมชมทุ่ง